สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sanpech Channel นะครับวันนี้ผมเติ้ลสันเพชรนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาซ่อมเครื่องซักผ้า SAMSUNG ฝาบนนะครับกรณีขึ้นโค้ด UB นะครับเครื่องซักผ้าไม่ปั่นหมาดนะครับซักผ้าไปแล้วล้างน้ำไปแล้วพอขึ้นปั่นหมาดไม่ทำงานนะครับต่อเครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า SAMSUNG นะครับ15 กิโลนะครับผมรุ่นก็ตามป้ายตัวฉลากตัวนี้เลยนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเกิด จากการที่ว่าผ้าในถังไม่สมดุลกันนะครับขึ้น
Let's go!
เครื่องทำงานวนกลับมานะครับพอล้างน้ำไปแล้วไม่สามารถปั่นแห้งได้นะครับเนื่องจากว่าผ้าในถังไม่สมดุลเนาะแล้วก็ตัวถังสีขาวๆเนี่ยมันจะโคลนโยกไปโยกมานะครับกรณีขึ้นโค้ดไฟจะโชว์ตรงเลข12เนี่ยว่าเป็น UB นะครับผมวันนี้ก็เลยจะพามาเปลี่ยนโช้คนะครับโช้คที่เป็นตัวหูหิ้วนะครับหิ้วถังขาวๆนั้นนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee ช้อปปิ้งออนไลน์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโช้คนะครับสั่งมาโช้คจำนวน4ต้นนะครับ ในราคาประมาณ500กว่าบาท600ประมาณนี้นะครับก็สั่งมาสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนี่นะครับลักษณะของโช้คตัวใหม่จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ก็จะเป็นเหมือนกันทั้ง4ต้นเลยเนาะไม่ได้มีอะไรแตกต่างครับต่อไปก็จะพามาแกะ เลยนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนี่ครับจุดแรกนะครับที่จะแกะ เป็น น็อต2ตัวนะครับยึดบริเวณฝาบนนะครับก็เปิดฝาออกมาก่อนนะครับจะมีจุกยางนะมันก็งัดจุกยางออกมานะครับเป็นจุกครอบตัวน็อตตรงนี้นะครับน็อตจะอยู่ลึกๆใต้ลงไปนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับตรงนั้นนะครับเป็นไขควงแฉกนะครับผมใช้ไขควงแฉกปกติแล้วก็จะมีตัวด้านหลังอีก2ตัวนะครับ นี่ครับเป็นด้านหลัง2ตัวแบบนี้เลย นะครับแกะเสร็จแล้วก็จะสามารถยกฝาออกมาได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็แกะไปนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับใช้มีแค่น็อต4ตัวเท่านั้นนะครับก็จะสามารถยกฝาถังเครื่องซักผ้าออกมาได้เลยนะครับผม ก็ใช้เวลา ในการทำไม่นานนะครับ สามารถทำเองได้นะครับที่บ้านนะครับเนี่ย ก็ดูจากคลิปผมเลยก็ได้นะครับทำเองได้ง่ายๆครับไม่จำเป็นต้องยกเครื่องซักผ้าไปให้ช่างนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดนะผมว่าพอดีว่าผมก็ ดูในหลายๆคลิปเหมือนกันนะครับก็ พอเปลี่ยนปุ๊บก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับพอเราเปิดฝาขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยจะให้ดูนะครับทุกคน นะครับก็มีแค่นี้เองครับนี่ครับโช้คตรงที่เราเปลี่ยนเนี่ยต้นที่1นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่2ครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับอันนี้นะด้านหลัง อันนี้ก็ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งตัวโช้คสามารถใส่ได้ทุกต้นนะครับสลับกันได้เลยไม่จำเป็นว่าต้องเปลี่ยนตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับได้หมดทั้ง4ต้นเหมือนกันนะครับใส่เหมือนกันเนี่ยลักษณะของถังที่มันจะเอ็นไปเอ็นมานะครับก็คือว่าโช้คมันอาจจะเป็นสปริงมันตายอะไรแบบนี้นะครับสปริงมันยืดยาวเกินไปทำให้ถังมันสั่นนะครับการเปลี่ยนนะครับนี่ครับผมก็จะยกถังขึ้นครับมือหนึ่งใช้ยกถังขึ้นแล้วก็มือหนึ่งก็ดึงโช้ค ขึ้นมานะครับพร้อมถังแล้วก็ กดลงไปนะครับก็จะหลุดออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับโช้คต้นเดิมนะครับก็ต้นใหม่มานะครับต้นใหม่ ก็ ลักษณะนี้ก็เอาต้น ด้านล่างไปเกี่ยวมันจะมีหูเกี่ยวนะครับแล้วก็เอามาเกาะกับด้านบนคืนเหมือนเดิมนะครับก็แค่นั้นเองนะครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับก็จะดูลักษณะโช้คครับมันก็จะยาวกว่ากันนะครับกรณีโช้คต้น เก่ามันก็จะรู้สึก ย้วยๆยาวๆ กว่าต้นใหม่นะครับนี่ก็ทำง่ายๆครับสามารถทำเองได้นะครับ พอทำเสร็จทั้ง4ต้นปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอ๋อมันแน่นขึ้นนะครับทุกคนมันแน่นขึ้นนะ เพราะถ้าเป็นโช้คตัวใหม่นะครับทุกคนลองสังเกตดูตรงหัวโช้คนะครับเราต้องเอาตรงตะขอที่เป็นเหล็กมันงอๆเนี่ยครับให้มันลงไปในร่องด้วยนะครับปกติ มันต้องลงไปอยู่ในร่องนะครับนี่ครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับทุกคนเปลี่ยนง่ายมากครับ ครับพอเราโยกดูนะมันก็ไม่ย้วยเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเวลา ตอนที่ ลองใช้งานนะครับจริงว่ามันจะเป็นยังไงมันใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับนี้เราก็ประกอบกลับคืนนะครับก็ เอาลงฝาลงขันน็อตยึดนะครับง่ายครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ตามคลิปเลยครับผม ก็ยึดน็อตเสร็จก็เดี๋ยวผมจะพาลองดูนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับก็จะมาซักให้ดูจริงๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเริ่มซักผ้าเนาะอันนี้ก็ดูไปก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่อาการมันนะครับมันจะเริ่มตอนที่ ซักไปแล้วนะครับล้างน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะ ขึ้นการปั่นหมาดนะครับระบบมันจะไม่ปั่นนะครับผม เนี่ยตอนนี้ก็คือผ่านมาแล้วอันนี้คือผ่านการซักผ่านการล้างมาแล้วพอขึ้นปั่นหมาดเนี่ยครับถ้ายังไม่เปลี่ยนโช้คมันจะไม่ทำงานนะครับอันนี้เนี่ยมันทำงานปกตินะครับเนี่ย นะครับมีการหมุนเหวี่ยงเร็วได้ปกตินะครับครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอา เก็บความรู้นี้ไปใช้เองไปเปลี่ยนเองได้นะครับสำหรับกรณีเครื่องซักผ้าขึ้นโค้ด UB นะครับไม่สามารถปั่นหมาดได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสันเพชรด้วยครับ